โอเค ทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม All Star Tower Defense ไงทุกคนโอเค วันนี้ผมก็จะมาพาไป ไม่ใช่พาไปวันนี้ผมจะเอาตัวไก่มาฟาร์มเพชรนะครับผมโอเค โอเคนะโอเคผมจะเอาตัวไก่มาฟาร์มเพชรนะครับผมก็ ตอนนี้ในตัวไก่มีเพชรอยู่1,400นะครับผมก็ใช่มีเพชรอยู่1,400แล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวนี้นะครับผมไปฟาร์มเพชรให้มัน แบบมีเพชรเยอะๆไงไว้แอคสาวอะไรเงี้ย แล้วก็โดยที่ตรงที่ผมจะไปเล่นก็คือเอ้ยด่านที่ผมจะไปเล่นก็คือเอ้ยโหมดที่ผมจะไปเล่นก็คือโหมด Infinity นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ผมใช้ฟาร์ม damage นะในรหัสหลักนะผมก็ถือว่าฟาร์ม damage แล้วก็ฟาร์มเพชรได้ดีมากๆเลยไงตัวไก่จะได้โหดๆนะครับผม อ๋อแล้วก็ ตัวในกระเป๋าที่ผมมีในตอนนี้ก็จะมีตัวนี้เลยมีโกคูแบ็กแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ อัพลองใส่โกคูแบ็กไปเลยไงนี่นี่เอาให้หมดไปเลยนี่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 เอาให้หมดกระเป๋าไปเลยนะ โกคูแบ็กจะได้แบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็จะยัดให้หมดกระเป๋าไปเลยโอเค นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลเวลไปเลยนี่ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เลือกเป็นโหมด ถ้ายากผม <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ไหวนะโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโหมดปกตินะโอเคโหมดปกตินี่ไงโหมดปกติโอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะ เร่งเวลาไปสักครู่แล้วกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะดูนานเกินจนเบื่อนะโอเคเดี๋ยวผมได้เวลา time skip ไง ก็นะครับผมแล้วก็นะตรงนี้นะครับผมก็ ปล่อยตัวยาวไปเลยนะผมนั่งอัดประมาณครึ่งชั่วโมงนะแมตช์เดียวครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ยผมก็วางคูโรลินไว้ตัวหนึ่งแล้วผมก็ปล่อยยาวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูตรงกลางเกมนะครับผมโอเคไปดูตรงกลางเกมกันเลย let's go คูโรลินลูกพ่อยิงมันลูกคูโรลินคูโรลิน คูโรลินโอ้ โอเคทุกคนตอนนี้หลุดโคตรเยอะเลยผมไม่น่าโซนแอคหล่อไงเมื่อกี้ไปพูดโซนแอคหล่อด้วยเดี๋ยวแม่งหลุดกันเยอะเลยเดี๋ยวชิบหายตายห่าแล้วกูตายห่าแล้วคูโรลินอยู่ไหนวะเนี่ยคูโรลินยิงยังวะเนี่ย คูโรลิน <laughs> ตายห่า คูโรลินยิงวันลูกพ่อไปแล้วมินาโตะกูไปแล้ว ไปแล้วแม่งบินโคตรชิลแล้วคูโรลินยิงโคตรเบา คูโรลินยิงโคตรเบาอ้าวสภาพนี่มาสภาพนี่ลูกชะตากรรมแล้วเนี่ย โอเคทุกคนรู้สึกมันว่า <laughs> เราจะแพ้นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวที่แบบมันดีๆกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าในคลังผมก็ยังไม่มีอะไรมากเลยเนี่ยเห็นไหมผมอยากได้โกเทนร่างนี้มากเลย โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ ผมก็ขออันนี้ไปฟาร์มเพชรแล้วก็หาตัวดีๆเพื่อสมตัวนี้เลยนี่กาโร่ไงตัวนี้เป็นตัวที่ตีหลักหมื่นเลยนะเป็นตัวสีดาวตีหลักหมื่นที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวผมก็จะไป หาเพชรมาสุ่มนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเปิดตู้วายด้วยนะโอเค งั้นเดี๋ยวผมก็ไปลงอินอีกสักรอบกันเลย ก็โอเคทุกคนแล้วเราก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมไงโอเคตอนนี้เรามีอยู่ 3,600 เพชรเลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับรหัสใหม่ผมนะ ก็แล้วพอดีในตู้มีกาโร่พอดีเลยนะนี่มีกาโร่มีเจ้ากาโร่อยู่พอดีนะเดี๋ยวผมจะสุ่มอะไรเงี้ยทุกคนโอเค นี่แล้วก็มีโอ้โบมาอยู่ตู้วายเดี๋ยวผมต้องไปทำตู้วายนะผมนะผมยังสุ่มไม่ได้ป่ะ ต้องผ่านด่าน8แล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็สุ่มเจ้ากาโร่ไปก่อนนะอ๋อเป๋าเต็มเหรอ โอเคเดี๋ยวเราลบต้นในกระเป๋าสักครู่ เอาเราทุกคนแล้วตอนนี้ก็เหมือนว่าเราจะสุ่มได้นะเดี๋ยวเราก็สุ่มกันเลยนี่ไงก็สุ่มไปอ้าว ออกตัวเลขเลยอ่ะ แล้วก็ส่วนตัวที่เหลือก็น่าจะเป็นกิกิอ้าวได้เซนิสึมาด้วยเกมดีนะทุกคน อย่าลืมไปหาเล่นเกมเนี้ย แปลว่าก็เท่ากับเรามีเจ้ากาโร่ไว้แล้วอ่ะแล้วเราจะเซนิสึตีเบามากนะผมบอกเลยใส่ออฟก็ตีเบาเบา โดยที่นี่กาโร่อยู่นี่โอเค นี่นะโอเคเราก็ได้มาแล้วงั้นก็ไปลง อินกันเลยครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงการลงอินนะทุกคนคือการลงอินรอบนี้คือแบบผมลงในเซิร์ฟปกตินะครับผมแล้วก็มามีพี่หลังอยู่คนหนึ่งนะครับเข้ามานะแล้วผมก็เลยบอกพี่แกไปว่า thank you แล้วกันนะพี่หลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หลังแกก็แบบเดินวนไปเดินวนมาใช่ไหมแล้วผมก็ปล่อยมอนหลุดมาตัวเดียวแค่ตัวเดียวจริงๆอะ แล้วเหมือนว่าพี่หลังแกจะออกนะทุกคนเนี่ย ผมแบบ ผมปล่อยมอนหลุดแค่ตัวเดียวดูนะครับแล้วเดี๋ยวพี่หลังแกก็ออกไปเลยนะผมก็งงเหมือนกันว่าแบบทำไมเขารับไม่ได้เหรอ นี่นะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็ นี่ครับพี่หลังแกออกไปแล้วนะผมก็รู้สึกแซดๆหน่อยนะทุกคน แล้วคือแบบแมตช์นี้คือแบบนานมากแล้วคือพี่หลังแกแบบ ออกทำไมดีกว่า แล้วก็หลังจากที่พี่หลังแกออกไปนะครับผมก็แบบยืนคนเดียวโดดๆเลยนะเนี่ย วางกาโร่ไว้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ผมยังไม่มีบูมาหรือว่าตัวเงินนะครับผมจะช่วยให้แบบผมแบบชนะได้แบบ เขาเลย เงินได้แบบเงินได้มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าผมแพ้ไม่ได้แพ้เพราะตัวพื้นนะผมแพ้เพราะตัวแอร์หลุดนะครับเพราะว่าตัวแอร์ผมยังไม่มีดีๆเลยครับแล้วดูความเร็วในการบินครับ แต่ แล้วก็ไปเร็ว เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆเลยนะประมาณ 7,420 นะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับผม quest ต่อไปผมก็คือการทำให้เพชรถึง 10,000 นะครับผมแล้วก็ เปิดตู้วายนะครับผมนี่ตู้วายนะ เปิดตู้วายตู้อันเอาตัว X นี่นะตู้วายนะครับผมเพราะว่าตู้วายตัวดีๆมันจะเข้านะโอเค เพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะไปเปิดใน part ต่อไปไงทุกคน โอเคเอาละปิด part แรก